สวัสดีจ้า ต้มจืด ต้มจืดน่องไก่บน ให้หลานซดน้ำซุปจ้า พริกไทยดำ ผงปรุงรสเกลือ กระเทียมทุบบุบๆเลยจ้ารากผักชี ใส่ลงไป รอให้เดือดแล้วจึงตักฟองอีกเทียนึงจ้ะ น้ำมันหอย ใส่ลงไปเลย เติมซีอิ๊วขาวเล็กน้อยจ้ะ รอเดือดแป๊บนึงแล้วจังคนแล้วก็ตักฟองเทีเดียวจ้ะ แป๊บนึง เริ่มเดือดแล้วจ้ะยายจะตักฟองออก ตักฟองออกน้ำจะได้ใสเนาะจ้ะ ตัก ตักฟองออกแล้วน้ำก็เริ่มใสจ้ะเบิ่ง เคี่ยวอีกจักหน่อยจ้ะ น่องไก่ เปื่อยเร็วอยู่จ้ะ อ่า มันฝรั่งกับแครอทสุกก็กินได้เลยจ้ะเพราะว่าไก่เปื่อยเร็วอยู่จ้ะน่องไก่ เริ่มแล้วเริ่มเปื่อยแล้วจ้ะไก่เริ่มเปื่อยแล้วมันฝรั่งก็เริ่มสุกแล้วจ้า แครอท เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี ให้ยายเถาซดน้ำซุปฮ้อนๆแซ่บๆนัวๆแห่นกระดูกไก่พร้อมเอ้ย นี่แหละน่องไก่จ้ะ นัวๆมื้อแลง ผัดข้าวผัดไข่ผัดข้าวใส่ไข่แล้วก็ซดน้ำซุปจ้ะ อืมเป็นจั่งใดเป็นตาแซ่บบ่จ้า เริ่มสุกแล้ว สุกเรียบร้อยพร้อมทานพร้อมรับประทานจ้ะ นี่ สุกเรียบร้อย จ้าขอบคุณทุกคนที่เขามาติดตามรับชมคลิปให้ยายนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะขอให้ทุกคนปังๆร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอบคุณมากนะคะต้ม ซุปกระดูกไก่ บน ใส่แครอทใส่มันฝรั่งหอมหัวใหญ่นะคะ โอเคขอบคุณค่ะ